CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
เมื่อมีค้อน
วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ Taara จริงเพื่อนขอเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็นานแล้วตั้งแต่ไกอามันมานะครับไกอาสร้อยเขียวหมัดอะไรอย่างงี้เนาะ
ก็จะมีหนทาง
skill สองนะครับความเสียหายความพื้นฐานเอ้ยเสียหายพื้นฐานเพิ่มขึ้นจากสองร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยนะครับโอ้โหโดนงัดแล้วก็ เอ ดี แรงขึ้นนะครับแต่ปกติแล้วเราก็ออกเป็นสายแท้งอยู่แล้วเนาะเออก็ เดี๋ยวมา test ให้ดูเลยกันนะครับสำหรับไกอานี่ ไกอา
ดูพลังของ
เพื่อนบอกให้ออกไกอา และสร้อยเขียวนะครับตอนแรกที่อ่าน skill ที่มัน buff มาแล้ววันที่สามสิบนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะลงตอนประมาณ มืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่ว่างเลย นะจ๊ะ ตอนแรกว่าจะทำเป็นแบบเออเอาเอาดาบแดงมาหน่อยเพราะว่า skill สองมันแรงขึ้นใช่ไหมบวก เอ ดี อะไรอย่างนี้แต่เดี๋ยวผมจะ test ให้เรื่องของสายแท้งเอาไปลง rank กันก่อนดีกว่านะครับ
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการ
นี่ก็จะเป็นมาหลอกโรมมิ่งด้วยผมน่าจะเสียเชิงมาหลอกตัวเดียวนะเพราะว่ามันปาดแรงนะครับแล้วก็ตัดลงตัดเลือดอะไรอย่างนี้ เลือดตัดเลือดใน patch นี้ ดูซิว่าจะตัดเราเข้าหรือไม่ รีเลือด ตายนะเนี่ย ปกติแล้วก็เห็นเพื่อนๆเอา ไม่ใช่แค่เพื่อนๆแล้วก็ผมเนี่ยเอา เอ็กซ์ คิว มาก็กล่าวมาลัดนะครับพูดตรงๆเลยกล่าวมาลัดแล้วก็เอามาเรื่องเงินแล้วก็มาแทงให้เพื่อนนะครับ <laughs> แต่นี่ก็วีคเลยเพราะว่ามันเป็นมาหลอกนะครับ
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยว่าชอบ spell ไหน ให้เข้าไปครับเดี๋ยวลิกเตอร์ก็น่าจะสไลด์มาแล้ว ผมอาจจะเติมช้าหน่อยเนี่ยครับ
ศิลปะการต่อสู้ แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
คือยังไม่สี่ไงก็กลัวเขาหน่อยบัตเตอร์ไฟมันแรงนะ เป็นเคิร์ดโคเบนด้วยนี่ Smells Like Teen Spirit อะอารานะ <laughs> จะเอาแล้ว stack หมดครับรู้สึกว่าจะฟาร์ม แล้วเหมือนจะเอาสุดแล้วด้วยอย่างนี้เขาเสียชีวิตแน่นอนครับ กดเตะไล่เลย บ้าก็ให้กดบีครับ กันตายไว้ก่อน เรียบร้อย ถอยไปอันนี้สมบูรณ์ละสมบูรณ์แบบละ
ถอย
ให้ปลาฉลามไปเอาแอปโซดากอนดีกว่าจ้า ลิกเตอร์ก็เอาเราไม่ลงนะครับอืมเอาเราไม่ลง
ตอกตะปูย้ำลงไป
คือยากอะถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงเลือดดีๆแล้วก็กด ulti ดีๆกับมีวีนะครับคือยากมาก ยกเว้นแต่เราจะพลาดเองนะแบบไปได้ป้อมนานเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ขอ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้ามาว่ากันในเรื่องของ ออกสาย damage แล้วกันนะครับเอาเป็นแบบฮาๆนี้เอาลง rank ตามระเบียบของต้น season ก่อนนะครับ
ถูกโจมตี
ผมไม่อยากจะเกรียนมาก ก็ดูกันเอาว่า ปั่น แรงไหมนะครับ ก็รวดเดียวเลย มีทั้ง item แล้วก็มี buff ทั้งวันที่สามสิบนี้ด้วยนะครับ buff กระจุยกระจาย มาแป๊บเดียว buff กระจุยกระจาย
หนทาง
กูยังรีวิวตัวนู้นตัวนี้ไม่เสร็จเลยยังไม่ได้เล่นสลงสลิมตัว patch เก่าแบบบาดงบาดัมเลย ลุยจ้า warp มาเลยนะครับ
รวมตัว
เฮ้ยเดี๋ยวแทงให้เดี๋ยว พอแล้วพอแล้วเพื่อนพอแล้วเพื่อนตายแล้วเออ เวลาลิกเตอร์ warp ลงมาพอดีครับ อย่างงี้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 ติ๊กติ๊กติ๊กเอ้ยติ๊กเอ้ยติ๊ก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 หน่อยติ๊กติ๊กหน่อย เดินแชร์สวยๆครับน้องเตียว เดี๋ยวดูเหมือนจะงัดพุ่มแน่นอนครับงัดถังกันหนึ่ง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อ้าวไม่งัดสองแล้วเพื่อนอย่างงี้ตายดิครับคอน เบิร์กกระโหลกให้ทีหัวแตก
ป้อมเลนกลางของเรา
แต่ท้าร่ามันพวกแท้งมันดีนะครับมันจะออกไกอาชิ้นแรกๆเลย จะออกดาบไม่ใช่ดาบเกาะไฟปุ๊บไปไกอาเลยเนี่ย โอ้ชิวอะชิวจัดอะ โดดมาฝั่งนี้ราคาได้ด้วยฮะ เฮ้ยส่งมาดิเชน มีไฮยาโตะด้วยอืม carry meta ล่วงล่วงล่วง เอาล่วงจริงว่ะ ยังไม่ได้ย้อนนะเนี่ยโอ้ตายหมด สี่นาทีเอาไปเจ็ดศูนย์
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
เอาละคนดูคนดู บอทแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะ เพื่อทำให้เขาหัวร้อนนิดหน่อยนะครับหรือเดี๋ยวอาจจะพิมพ์ออไปทั้งหมดก็เทสดูว่าใช่บอทหรือเปล่านะ ถ้าเป็นคนตอบโต้ก็
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น
นั่นแหละ เป็น เอไอ นะครับ
แค่ท่าธรรมดาก็เพียง
<laughs> เอาสุดอะไม่บอทก็ เอ ไอ อะเอาสองอย่างอะ เคยโคเบนว่ะ อืมสเปลไลท์ทีสปิริต คือแหลกปะเนี่ยอันนี้แหลกไหมครับเนี่ย แต่มีทรงเป็นบอทนะครับเนี่ย เออไปเถอะ ไอ้อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดเราการันตีไม่ได้นะฮะ พิสูจน์ไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
โบ๊ะเขาให้ แต่ในเกมเราเราจะแพ้นี่ไหมที่มันปาทั้งวันเลย หลาม สุดพี่ โอ้โหแล้วหลามต้นเกมแรงแบบนี้ เราแทงให้เยอะๆแบบนี้ พี่พี่พี่ชาย โอ้แม่งสไลด์บอร์ดมาเลยอ่ะ นี่ท้าทายอำนาจมืดไม่ไหววะ <laughs> ดูทรงตรงไม่ไหว โอเคผมเปลี่ยนเป็นรองเท้า Flashy Boot นะครับ Flashy Boot ผมว่าผมลิกเตอร์ไม่ตายแล้วแค่ในเลนขอขอแค่ทาร่าไม่ตายก็พอนะครับ ผมจะยืนให้เขางัดเลย <laughs> หยอง หยองหยอง เอาที่อ่อนน้อง เอาที่โอ้โหอย่างแรงเอาเอาดิดูดิ ได้เลยแล้วกันได้ดีๆครับ ออกป้อมก่อนรีให้ป้อมมันตีเหมือนกระสุนแรกที่ มันตีแล้วเคาะป้อมหนึ่งทีเรียบร้อย ไม่ใช่บอทนะครับบอทบอทไม่ยืนมองหน้ากันอย่างงี้
ถูกโจมตี
โอเคจินจี้เขียวนะจ๊ะ สองชิ้นนี้ น่าจะเป็นแค่สองชิ้นนี้ไหม อืมแล้วก็ล็อกชิลล็อกชิลนี่ของหากินเลย โอ้พี่ชายพี่ชายแรงต้นเกมนี้พี่ชายเอาใหญ่เลยพี่ชายเราเอาใหญ่เลย แทงให้แทงให้แทงให้เอาเลยเพื่อนแทงให้แทงให้เอาสุดอะเอาสุด หมดแล้ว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 ไม่ตายครับ <laughs> อันนี้มันเป็นผลผลจากฉลามด้วยฉลามเขาเล่นต้นเกมตีนะครับผมเป็นตัวแท้ง ก็สบายเลย อันนี้มีคนเก่งด้วยนะครับต้องต้องให้เครดิตเพื่อนด้วยเพราะเพื่อนเก่งด้วยนะครับ เนี่ยผมก็ยืนไม่ได้ แล้วโดดปากโอ้โหจุดเบสพันเก้าเอ้ยพันหนึ่งไปเลยดีกว่ากูบ้าแล้ว นี่ก็ต้องโยนสักทีว่ะเกมนำ เราเล่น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 อ๋อแป๊บว่าเรามาย้อนนะเพื่อน ว่ามันย้อนจริงเชื่อกู ไม่ย้อนว่ะ โอ้โหทำไมมันย้อนหกวิสุดท้ายไปนี่ โอ้ย้อนได้ด้วยถอยดิครับโอ้มันทรงว่ะ เชิงจัด
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ซ้าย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  รีบกดถอยก่อนเลย โอเคครับ stun ให้เพื่อนนะครับ ไอเนี่ยมาหลังเพื่อน กูน่าจะตายแล้ววะไปรับคนเลยแล้วกันกูไม่ไหวละ ออกซ้าย ออกซ้ายแล้ววิ่งเลย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอเคไปที่บูธ แม่จะออกว่าจะออกตั้งนานแล้วแม่ง ชุลมุนตนเปกันอยู่ครับโอ้โหหลังจะออกที่บูธแม่งโดดใส่กูเลย โอเคอันนี้เดี๋ยววีของเราก็จะลดลงนะครับก็จะมันๆหน่อยแล้วกัน นี่ต้นเกมมาดีขนาดนี้แหละ เฮ้ยมันเวอร์จัดว่ะ <laughs> แต่ในเรื่องเลยก็อย่าไปหาตัวที่เราแพ้มากนะครับว่าผมก็หาเกมที่เล่นทาร่าเยอะเหมือนกันจะเจอแบบฟอเรนติโน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เจอแบบตัวแบบ ที่มันเล่นยากอะ ที่ teamfight ห้าแล้วมันเล่นยากอันนี้เล่นได้นะครับ แต่ว่าท้าทายท้าทายมาหลอกหน่อย โอ้ได้ทั้งวันอะไม่ใช่กับตามกับตามอเมริกาก็ได้ทั้งวันเหมือนกันนะตัวนี้เออเทพลังกันหน่อย เทพลังกันหน่อยมามามาไหวแล้วมามามาหมูเด้ง มามามาหมูเด้ง โอ้ดีแอนเนี่ยช่วยไม่งั้นผมก็ร่วงแล้วนะ ก็ถือว่าทีมดีครับถือว่าทีมดีทีมดี ทีมดีเลยฮะ ทีมดีอีสปอร์ต <laughs> ลุย ยืนอ่ะยืนผมเทพลังเดี๋ยวก่อนนะเตะฮะโอ้เจ็บจังเลย ตายไปไหน ปอมพี่ปอมพี่ปอมเลย เออล็อกทีมมาแล้ว วิววิวมันหลบมันหลบมันหลบตันบัตเตอร์ไฟมันหลบตันเพื่อน ทั้งวันอะ ทั้งวีทั้งวันอะ ไอ้นั่น late game นะครับ late game เลย carry ฝั่งเขา late game เลยมันยิงแรงมากนะแต่พอ late แล้วเราต้องเล่นดีๆนะครับ แรง แรงนะ ขนาดไม่ได้ออกของ damage นะครับแรงนะ ปกติ โอ้โห โอ้ โอ้ มีล็อกชิลวีวีคพอแล้ว เริ่มเจ็บละ มันเอาสุดมันสุดมันเอาสุด มันบอกกูแอคแน่เลยตอนมันยิงมันบอกที่นี่แอคเลยวะ เรียบร้อยดิเทพพลัง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ น่าจะไม่ น่าจะไม่ตอบกูด้วย มา คน อ่าคนนะการันตีคนแต่ว่า ทีมเราเล่นเบอร์ไปหน่อย มาแล้วสไลด์มาแล้ว ว้าวโอ้โหมาทีวงแตกวงแตกครับตอนนี้แยกวงเลย เราแยกวงเลยครับเราล้วง carry fighter ที่ดีต้องล้วง carry เสีย flicker จ้า
ป้อมเลนกลางของ ถูกโจมตี
แต่ชื่นใจอย่างหนึ่งครับอ่าเขาจะไม่มี damage หนักๆเราก็แบบใส่เลย หุย กดเลยกดเลยอันนี้กดเลย อุ้ยเออเออ อุ้ยแต่เด้งแรงอยู่นะ ผมเหลือ ulti อยู่ประมาณเกือบหมดแล้วอะเด้งมาครึ่งหลอดนะครับ ถือว่าเฟี้ยวฟ้าวอะมะพร้าวแก้วจัด แต่ย้ำอีกทีขอให้ดามไม่เจอฟอร์เรนแล้วกันนะครับหรือตัวทัวร์ damage หนักๆทาจินี่ก็อีกตัวนะครับ ขอแค่นั้นเลย carry แบบไฮยาเตะอะไรอย่างนี้ น่าน่าจะประมาณนั้นนะที่แบบผมไม่อยากกดทาร่ามาแบบเจอไฮยาเตะผมก็ไม่กดแล้วนะเพราะว่าผมต้องไปล้วง อืมชิ้นท้ายก็กอดสะท้อนนะกอดสะท้อนนะครับหรือว่าใครอยากมี damage เพิ่มขึ้นก็น่าจะเป็นกรอแดงเดี๋ยวค้ำหน้าให้เพื่อนเลยเล่นเล่นมาหลอกไปกูค้ำหน้าให้ สวย โอ้จะหลามกูเข้าหลังว่ะ กูปล่อยให้หลามล้วงคนเดียว สวย
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ในทั้งวันน่ะ นายต้องมีตัดเลือดว่ะนายต้องออกแล้ว ได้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  อืมโอ้โหมีป้อมไหมเนี่ยเกมนี้ เทพลัง แต่แต่ยิงเยอะๆก็เจ็บอยู่ดีนะครับแต่แต่รู้สึกว่า น่าจะได้ ได้มันขึ้นได้ป้อมได้มันขึ้นนะ โอเคจบก็ได้แฟนจบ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  ฉลามฉลามคอจบนะครับไม่มีคีปอ่ะ พี่ชาย พี่ชายมันไม่สนใจมันไม่สนใจผมแล้ว ถึงหลอดเราปัดแรงครับแต่ต้องกดอันติไว้หน่อย บัตเตอร์ไฟมาปะ ได้ตัว เรียบร้อยครับ damage หมด เกิดมาไม่มี stack นะสิครับ ชิปหายแล้ว ชื่อตัวอะไรก็ได้ไม่เอา carry อืมยืนจะได้ติมาอีกรอบ เอาอย่างเรื่อง กูจะเอาสูตรเอาสูตร แต่ว่าเราหมดแล้วนะ ต้องมันกดที่ไหนครับสิบฟิกเกอร์สิบฟิกเกอร์สิบฟิกเกอร์ โอ้ยกูไม่ไหวแล้วว่ะเพื่อน มาต่อมาต่อเฮ้ย อีกรอบไหมล่ะ สู้ เด้งแรงมาก เด้งแรงมากเด้งแรงมากมันไม่ออกตัดเลือดวะ <laughs> อุ้ยผิดอ่ะมันไม่ออกตัดเลือดอ่ะ
เคลียร์เลนก่อน
มาหลอกก็ออกให้ได้นะครับ น่าจะอีโก้กันอยู่ ก็ลำบากนะเจอ เจอทีมอีโก้ไม่ยอมตัดเลือดนะครับ
ข้อดีและข้อเสียต่างกัน
อ๋อ ตายวันไหนเออ ซ้ายได้ไหมซ้ายได้ไหม carry มันซอยยับเลยเพื่อนสวยไอ้หลาม โอ้ตบมือให้หลามครับเอ้า โดนสะท้อนอะไรครับ โอ้มีฟิกมีฟิกหลอกด้วย แปดวินะครับยื้อไว้ มีวิกกระโดดข้ามขืนได้พอ สวยทำกระโดดใส่แล้วรอสวนครับ เรียบร้อย มาแล้ว โอ้โห เยี่ยมเบอร์จัดเบอร์จัดเก็บแตกเอ้ยเป็นทรงที่มา เลยเป็นงาน แต่ตายอยู่ดีจ้า เอ๊ะถอยได้แล้วเพื่อน รอเล่น ช่วยกันหน่อย เราขาดตัว damage ไม่ได้นะครับเราขาดอะไรก็ได้อย่าขาดตัว damage นะครับ ไม่งั้นเราจะแทงให้เพื่อนไม่ได้เนี่ยมันเริ่มแรงแล้วนะ carry เริ่มไม่ไหวแล้วนะคราวนี้ผมเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะแล้ว เฟดที่บูทเอามาเล่นแค่ต้นเกมนะครับต้นเกมกลางเกม พอแล้ว พอแล้วไม่เอาแล้วเลิกแล้วไม่อยากแทงแล้ว เฮ้ยกูลืมเลยมันมีสไลด์ ไม่ได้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 ยืนดักอย่างนี้ไม่ได้ ลืมลืมมันมีสไลด์
An enemy has been defeated.
เออแต่สไลด์แบบนี้มันช้าลงแล้วครับดูรู้สึกว่า nerf ไปแล้ว เรียบร้อยโอ้โหมีเผาด้วยแล้วเพื่อนเอาให้ด้วย มา ไม่สนใจแล้วนี่ ได้ทั้งวันนะครับ
An ally has been defeated.
เหนื่อยแล้วกูกูพูดเยอะแล้ว
Has been defeated.
ขอพักแป๊บ ซ้ายดิครับ เอาเลยเพื่อนเรามีช็อต เรามีช็อตช็อตอะ โอ้โหตีธรรมดายังตาย ของแบบ max จัดเลยยังไม่ได้สับของอันนี้ โอเคเดี๋ยวเราจบได้แล้วนะครับพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วเลิกแล้วไม่อยากเล่นแล้ว ถึงเกินขนาดนี้ โอ้โห โอ้โห
An enemy has been defeated.
อีกสักตัวไหมล่ะ เดี๋ยวตัวมาละ ปั่น โอเคได้ครับหนีก็พอแล้ว ตีตีป้อมพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว เลิกแล้ว โอเคครับก็วันนี้ก็เป็นอัปเดต patch มาพอดีนะครับเดี๋ยวน่าจะลงประมาณทำเสร็จอะไรเสร็จก็ทุ่มกว่าๆนะครับก็อัปเดต patch วันที่สามสิบนี้เลยสำหรับ Taara ที่ buff skill สองให้แรงขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของ item ตั้งแต่ patch ที่แล้วจะพูดว่า patch ที่แล้วประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับเออประมาณนี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าอย่าลืมนะครับ อะไรก็ได้ให้ ฉลามเล่นดีแล้วก็ดาร์ฟเจอตัวอย่าเจอตัวทัวร์เมทเยอะเกินไปนะครับเล่นไม่ไหวประมาณนี้ฮะ แม่งคนเดียวสี่สิบเก้าถ้ามีอาญาเกาะหัวจะขนาดไหนวะ